สวัสดีครับวันนี้ผมช่องแม่จุดห้า ชาแนล วันนี้ผมจะมารีวิวสาย พี อี ที่เราจะเอามาประกอบกับรอกวูดดิ้งนะครับที่เราซื้อมาตอนนั้นที่เรารีวิวไปสาย พี อี ตัวนี้ที่ผมสั่งมาขนาด พี อี สอง สีเป็น Mythic Color หน้าตัด ศูนย์จุดสองสาม สามร้อย เมตร ราคา แปดสิบสี่ บาทนะครับเริ่มกับคันไบสัน เอส ทู นะครับ เวท สี่ขีดสิบ นะครับคัน ยู แอล นะครับสองท่อนนะครับ ของโซกายีลังนะครับ นี่นะครับอันไหนวะนี่ครับ โซกายีลังครับ
อะไรยี่ห้ออะไรโซกายี่หลังครับ มาจากไหนครับยี่ห้อจีนเหรอ
มัด ใช่ครับ เรามาดูกันครับ นี่ครับถักสี่ถักสี่นะครับ
แกะให้ชมหน่อยครับ ถักสีก็พอแล้วครับแกะให้ชมหน่อยครับ
นี่ครับสามร้อยเมตรตึงๆครับ
ว้าว
มิติคัลเลอร์นะครับเราเดี๋ยว
ขอดูเส้นหน่อยดูเส้นหน่อย
เส้นก็จะไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับเหมาะสำหรับล็อกเฟสแล้วก็ตี
ว้า ว
ตีแบบพวกคัน ยู แอล นะครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่เรากอสายเข้าล็อกเสร็จเลยนะครับ
โอเคนะเรามาดูกันไหนเขาดูรอกหน่อยครับแกะแกะรอกดูหน่อยครับผม เพื่อนๆแนะนำน่าใช้เปล่า
ส่วนรอกตัวนี้นะครับเป็นรอก ระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับเป็นราคาห้าร้อยห้าสิบนะครับ
ซื้อมาเท่าไหร่ครับตัวนี้ ตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่ โอ้เอาเรื่องนะนะ
ลูกปืน สิบเจ็ดบวกหนึ่งอัตราทด หกจุดสาม ต่อหนึ่งรอบนะครับ
แล้วที่เคยใช้มามันโอเคไหมครับ
หน่วงแม่เหล็ก ใช้ดีครับหน่วงแม่เหล็กปรับได้เก้าระดับนะครับ
ใช้ดี
ลื่นๆครับ
ลื่นลื่นลื่นเจ๋งๆ
แต่นี่ผมปรับเลขสิบนะเพราะว่าผมแบบตัวฟูงมันก็เลยไม่ค่อยลื่น
โอเคแล้วมาใส่สายกันนะครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาใส่สายกันเลยนะครับ
คือใส่เองไม่ได้ครับก็ให้พ่อใส่ให้นะครับ เออพ่อก็หารูครับ ก็ แหย่เข้าไปในรูมันนะครับ ก็ขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ เพื่อที่จะมา มัด มัดยังไง
ผมอยากจะบอก เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับที่ผมไปดูนาๆทุกคนมานะครับการกอสายเนี่ยเราจะต้องใช้ผ้าด้วยนะครับเพื่อให้สายไม่บาดนิ้วเราแล้วก็เป็นผลดีต่อรอกด้วยนะครับสายจะได้ รื่นนะครับแล้วก็แบบอยู่ในรอกแบบตรงเป๊ะไม่เบี้ยวไม่อะไรนะครับ แนะนำให้หาผ้านะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ เอาผ้าแล้วก็จับสายเวลากอมันจะได้ง่ายๆครับ
ก็ต้องขมวดหัวมันก่อนเพราะสาย พี อี มันลื่นนะครับ ขมวดหัวมันก่อน เพื่อไม่ให้ถ้าเกิดมันรูดมาก็ได้ติดที่หัวมันนะครับ แล้วก็แบบบ้านๆนะครับไม่มีพิธีรีตองอะไรเยอะ มัดไปเหอะแค่มันอยู่นั่นนะ ไม่ต้องมาพิธีเยอะใช่ป่ะ
แต่เราต้องใช้ผ้าเพราะว่าผมดูแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อจับม้วนให้ ก็เป็นคนดึง นี่
ดึงอะไร
ดึงสายมัน ไอ้ดึงเป็นคนกอ
โอเค
กอลอกมัน อ่ะก็เข้าไปแล้วก็ทำนี่ให้มันตึงยาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอสอดนิ้วก่อน อ่ะอ่ะอ่ะเราม้วนไป เออ เดี๋ยว คนนึงก็จับไว้ฝั่งนึงนะครับแล้วก็ม้วนไปนะครับ แล้วมันไม่สม่ำเสมอกันว่า
วางที่พื้นจบ
อ่ะ มันไม่วิ่งอ่ะ อ่ะอ่ะทางนี้อ่ะ เดี๋ยวติดนิ้วนะทุกคน เฮ้ยมันไม่ลื่นอ่ะเฮ้ยอ่ะหมุน หมุนเลยเดี๋ยวพ่อเป็นคนจับเอง หมุนไปหมุนไปหมุนไปเอาสักกี่เมตรดี
ตอนนี้สิบเมตรแรกกำลังจะมาครับ
รู้ได้ไงว่ามันคือสิบเมตร
สีละสิบเมตร
สีละสิบเมตรอ่ะ ผ่านไปหนึ่งสีครับต่อไปเป็นสีเหลืองครับ
สีแดง สีสองครับ
เอ่อมันมีอุปสรรคนิดนึงนะครับเพราะมันนิ้ว สีเหลืองคือสิบที่สอง สิบเมตรผ่านไปแล้วครับสาม
สีสามครับ
ยี่สิบเมตรผ่านไปครับ นี่คือ
สีสามครับสามสิบแล้วครับ
เมตรที่สามสิบ กล้องก็อาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะวางไว้ที่โต๊ะมันก็มีการโยก
สีที่ สี่ครับ
สี่สิบเมตรนะครับ ก๊อฟจะเอากี่เมตรนะครับ
หกสิบครับ
นี่คือเสียงเสียงเสียงให้ลูกกลิ้งนี้มันสีกับไม้นะครับ
ห้าสิบครับ
โอ้ยมันจะเต็มสปูลอยู่แล้วเนี่ย เอาไปอีกได้สิบเมตรป่ะ
ไปสีสุดท้ายพอ
หมดสีแดงเหรอ
ใช่
ไปดิ แล้วมันไปกินฝั่งเดียวมันไปขึ้นฝั่งเดียวอ่ะ
ไม่รู้
ไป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 พอ กี่เมตรนะ
หกสิบ
แล้วเราก็ได้ใส่
ทำไมมันมันอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวไม่ไปฝั่ง
โอ้ยใส่ไปหกสิบเมตรแล้วนะครับผมแต่ทำไม แปลกใจว่ามันขึ้นขวา
ผมบอกแล้วมันต้องใช้ผ้ามันจะได้เกียง
เนี่ย มันเอียงขึ้นขวาอย่างเดียวเลย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยว
หรือว่าไอตัวนี้มันวิ่งไม่ตรง
ต้องลองไปตีดูนะ อ่าหยิบมีดให้หน่อยครับ
ทุกคนต้องใช้อย่างระมัดระวังคัตเตอร์ดีกว่าครับ
นั่นนั่นนั่นนี้ในนี้เนี่ย มีไหมมีคัตเตอร์อยู่นี่พ่อเอาไว้อยู่ อ่ะปาด เขาปาดเองก็จับไม่ได้ จับลอกไว้ ตัดไปที่หกสิบเมตรนะครับ เอาคันมาครับเอาคันมาเอาก็ใส่คันไปเลย
แก้ไม่ออกครับ
ทำไมครับ
มัดเองแก้ไม่เป็นครับ
โอเคเดี๋ยวแก้คันก่อนนะครับแป๊บนึง เอามาต่อกันนะครับหลังจากนี้เราก็จะมา ใส่สายเข้าไป ทบสองเส้นทำเป็นช็อกโกแลตนะ
ฮะ ไม่รู้เดี๋ยวครูทำให้
วิธีการมัดก็ไม่มีอะไรมากนะครับม้วนไปสองสามสี่รอบ
ผมสิบรอบครับ
พันสายพันสายหลักแล้วก็มาสอดเข้าที่เราทำบ่วงไว้นะ ก็ดึงนะครับผม อ้าวทำไมไม่วิ่งอ่ะ
ระวังบาดนิ้วนะ
ไม่มีทางครับ โหดูมันลื่นมีดยังตัดไม่เข้าเลย คัตเตอร์ไม่คมหรือว่าสาย พี อี มันดีเกินไปเนี่ย <laughs> โอ้ มีดอะไรมันไม่คมอย่างนี้ อันนี้เหลือไว้ไหม เหลือไว้แล้วกัน ใส่เหยื่ออะไรครับ
เดี๋ยวเจ๊ครับผมใส่ครับผมถอดจิ๊บเป็นเนี่ย
อืม
เราก็จองใส่เด็ดเจ็ด ครับ ไหนว่าลืมแล้ว ตรงไหนข้างบนหรือข้างล่าง
กดเด้ก็ข้างล่างนี่ก็ห่วงใหญ่เด้ มามามาเสียเวลาดู ตั้งขึ้นแล้วก็กดลงแล้วก็บิดนิดนึง แล้วใครไปบีบให้มันแนบกันเนี่ย
มันเป็นอย่างนี้ไง
อือหือไม่ได้อะ มันชิดกันเกินเนี่ย มา
เป็นอันเสร็จนะครับฟู
นี่ก็คือไอ้แจ็คแป๊บฮอ เบ็ดทื่อหมดแล้วครับเพราะว่าเขาไปตีดินนะครับเขาไปตีลงพื้นปูนพื้นอะไรนะครับดูเด็กเบ็ดไม่มีความคมเลย ขายก็แพง ไอ้ของแท้เนี่ย
แต่ขั้นดี
สำหรับคลิปนี้ครับ
อย่าไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมาจากท่าแชร์ได้ถึงสามพัน sub สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ